เลยครับนักกีฬาครับนักกีฬาผมหาย
ฝาก เอฟ ซี
มันห่อนมาดับแล้ว
สนใจบอกคะ
ของยายดับบ่
ดับแล้ว
อืม
สนับสนุนสินค้าของ
ดับ
อ่ามนโอมโฮมซับนะคะ อะไรเนาะนี่
แกะกระเทียมเฝ้าอยู่นี่ละค่ะ
ตามนี้นะคะตามแอดมินพิมพ์ให้เลยนะคะ
น่าแกะกระเทียมใส่ตำบักหุ่งนะคะร้านน้องสาวมนต์เนาะซอยทุกร้านเด้อค่ะ
ประกาศประกาศ
เอา
อ่า
ประกาศยัง
อันนี้เสียงจากผู้ใหญ่บ้านนะครับเด้อขอประกาศครับ เมื่อคืนนี่ผู้ใดไปลักพัดลมผมมาน่ะ
อ่า
เอาไปคืนผมซะเด้อ
ประกาศหาพัดลมเด้อบัดนี้
เออ ฮ้อนแต่เมื่อคืนนี่นะตับแตกแตก เคยใส่พัดลมใหญ่สิบหกนิ้วเอาพัดลมสิบสี่นิ้วไปให้ข่อยสุเจ้าคิดได้ยังไงเอาส่วนไหนคิด เออ
นี่เสียงจากผู้ใหญ่นะ
<laughs>
เออตอนแรกนะเอาไปคืนข่อยซะเด้อ
เสียงจากผู้ใหญ่ เสียงจากผู้ใหญ่นะคะ
เออ
เสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้เสียงจากผู้ใหญ่เด้อขอบคุณครับ
เมียผู้ใหญ่ว่าจั่งใด
แม่ผู้ใหญ่ว่าจังไหนเนาะวะ
เอาเพิ่นรักพัดลมเพิ่นเก่าไปขึ้นเพิ่นเด้อ
แม่ผู้ใหญ่อยู่ไสเนาะวะ
เปลี่ยนบ่ โอ้ เพิ่นก็ฮ้อนตัว
ประกาศนะสนะ เออ ไปตรวจสอบแล้วเมื่อกี้นะมาคืนแล้ว เออ มันมาคืนมาคืนเอาไปสนะ แสดงว่าเย็นเต็มที่แล้วเมื่อคืนนี่นะค่อยได้ห้อนเต็มที่เลย พัดลมหนาได้น้อยแม่พัดแล้วพัดอีกยุงตอมอยู่นิ่งนิ่งนิ่งเมื่อคืนนี่ มุงกับบ่มี ป้าแตนก็ได้ยินแล้วก็ซื้อมาให้ได้เด้อมุงนะเด้อ ขี่รถออกจาก ร้านองค์พ่อปู่นี่ก็หลายรอบต่อเมื่อ มุ่งบ่ได้จักเถื่อจักงามใดจะซื้อมาให้นะมุ่งกัดหน้าไล่ไปแล้วนี่ ขอบคุณครับ
<laughs> เสียงประกาศ
แล้วหนูบอก ที่ประกาศเองว่า พอยังก็ประกาศอันนั้นเนาะ เอาพื้นที่
เฮฮานะคะเฮฮาค่ะ
เอานะครับผมนักกีฬานักกีฬาท่านไหนที่มาถึงแล้วไป
มาทางนี้ก็
ประกาศได้ประกาศจากผู้ใหญ่บ้านอีกแล้วเด้
ประกาศอีกรอบนึง
อีตาพันเฮ็ดหยังอยู่เจ้าน่ะนะ ผู้พ่อหน้าที่เจ้าของเฮ็ดหยังมานี่นะ
ประกาศอีกรอบนึงค่ะ
เฮ็ดหยัง ลักๆเขาเฮ็ดหยังมานี่นะก็ที่ผมซุ่มกันเมื่อวานนี่นะ มีแต่ถ่ายคลิปเลยเด้อ เฮ็ดได้เด้อเวียกนั่นนะ สิอยู่น้ำอีกอยู่บ่ อ๋ออาบแล้วเลย ขอบคุณครับ
ครับ โอ้ยนะครับคนบ่าไม่นะ เอาไม้ไปอาบน้ำน้ำได้ไปยัง
อ๋อโรงทานค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตใช้เสียงสักครู่หนึ่งนะครับแอดมิน แนนนะครับอยู่ไหนเอ่ย แอนโอ้ยแนนอยู่นี่
ตรงนี้น่าจะโรงทานทั้งหมดนะนั่น
แอดมินแอนนะครับเอาใบมาลงทะเบียนนักกีฬาด้วยนะครับ นักกีฬาที่มาแล้วนะครับขอเรียนเชิญที่เต็นท์กองอำนวยการตรงนี้นะครับมาลงชื่อเราจะได้รู้ว่าใครมาแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ เก้าโมงแล้วนักกีฬายังมาไม่ครบนะครับคณะกรรมการยังไม่เห็นหน้า นะครับผู้ดำเนินจัดการแข่งขันยังไม่มา
อัตประกาศเด้อจากผู้ใหญ่บ้านเด้อบัดนี้นะ อันนักกีฬาที่มาแล้วก็มาลงทะเบียนซะเด้อ
โอ้ยนักกีฬาที่ตกใจเลยเนาะ
นักกีฬาจำปาดงเอบีนั่นน่ะเขาประกาศตามหาอย่าไปว่านปุ๋ยนั่นให้พ้าวมา เออ
หยอดน้ำกรดต่อ
ทีมปืนคือกันกับบริวารปุ๋ยกับผ้ามาเด้อผ้ามาลงทะเบียนซะละล่ะแค่นี้แหละครับ
ขออนุญาตประกาศจากลูกบ้านนะครับผมขอให้ผู้ใหญ่บ้านไปอาบน้ำก่อนนะครับ อ่าให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาและให้นั่งพักผ่อนนะครับ ให้เวลาสามสิบนาทีเด้อพ่อผู้ใหญ่เด้อ ปฏิบัติทันทีเลย อันนี้ประกาศนะครับผู้ใหญ่บ้านครับ
หมดเสียงประกาศแล้ว ขอบคุณค่ะเอาประกาศอีก
ประกาศประกาศ แจ้งจากแม่ครัวเด้อแม่ครัวเด้อ
อ่าแม่
ผู้ใดเอาสากไปเอาสากมาคืนเด้อ
อ่าประกาศหา
อ่ะ โอ
ตอนนี้ผมมีสากตำบกฮุงเด้อ
้ ย โอ้
จบการประกาศ จากกรรมการนะเด้อว่าเอามาเด้อ
เออ
สนามนะครับ
เอานักกีฬามาแล้ว เรียนเชิญนักกีฬาค่ะนักกีฬามาแล้วนะคะ
นะครับนักกีฬานะครับแต่ละทีมนะครับที่มีสปอนเซอร์สนับสนุน
มาแล้วเด้อนักกีฬามาแล้วจ้า
นะครับที่ยังไม่ได้รับเสื้อทีม
เอาน้องๆนักกีฬามาแล้วนะคะ
นะครับให้มาติดต่อนะครับที่กองอำนวยการนะครับ
มาแล้วจ้านักกีฬาตัวจริงมาแล้วนะคะน้องๆเยาวชนนะคะ
ทีม ทีม ทีมที่ยังไม่ได้เสื้อทีมขอเรียนเชิญ
ชุมชนใกล้ๆเคียงกับนาลุงพลจ้า